เขินเปิดคลิปจังเลย <laughs> สวัสดีครับอยู่กับผมมิยากินะครับ
นะก็
ผมก็จะมาแก้สอนแก้บั๊กแบบนี้ในArceus X ก่อนจะไปแก้บั๊กขออ่าน รีวิว ดิสคอร์ด ตัวเองแป๊บนึง พูดดิครับ พูดสิครับ
สวัสดีครับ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 
เฮ้ยเฮ้ยบูมยังไม่เท่าไหร่
สวัสดีครับ ออกตัวแรงก่อน
แนะนำตัวดิครับ
สวัสดีครับผมบูคงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแมวเงาคุงครับสวัสดีครับ
พูดดังๆหน่อยน้องเหมียวไม่ได้ยินเลย
โอ้โหแมวเงาคุงครับสวัสดีครับ
<laughs> นิโม่ล่ะ
นิโมหายนิโมคงเขาหายเอาเฮ้ยนิโมตื่นก่อนลูก
สวัสดีครับผมนิโมครับสุดหล่อครับ
<laughs> กล้าพูดได้เต็มปากหรือเปล่า
โอ้นิโมไอ้เหี้ย
เนี่ยน่าเอาสคริปต์นะ ทิ้งสคริปต์คิงเลไปแล้ว น่าเอาสคริปต์มาเอาเลย ใช้ไหนเลือกเอาเลย แล้วก็ไป Discord ของ อะไรนะบูคุง
ใช่
นี่นะครับ Discord ของบูคุงของเรา แม่งโคตรเหงาอ่ะเหมือนป่าช้าเลยเด็กๆน้องๆ
โค
<laughs> เนี่ย
ปล่อยทิ้งละ
ตรเหงาอ่ะมาได้มาได้ต้อนรับ
ใช่ Discord โคตรเหงาเลย
ไอ้ตอนนี้แม่งแค่กราฟสี่คนมาอยู่พร้อมกันว่ะเฮ้ยดีใจว่ะ
ใครเทพเก่าบ้างอ่ะ
พี่มิกกี่สองคนนะ แล้วมีเพื่อนผมกับผมอ่ะ
จะสอนแก้บั๊กแบบนี้นะ ไปเริ่มสอน กดเข้า Play Store <coughs> เป็นไข้มั้งวันนี้น่าจะเป็นไข้ น่าจะไม่สบายอีกแล้ว พิมพ์ไปตามผมเลยนะครับ
เช้า
พิมพ์ไปตามผมเลย ค้นหา เลื่อนลงมาอันนี้ กดติดตั้ง กดกลับ ต่อไปตรงนี้ ชื่อนี้เลยกดติดตั้ง แก้ Arceus X 2.0.9 บั๊ก สอนวิธีการแก้ ไม่เห็นใน YouTube ก็มีสอนอยู่แต่ว่า ผมอยากสอนครับไม่ต้องสนใจ เผื่อใครทำไม่เป็นแล้วก็จะได้ไม่ต้องมาถาม เน้นคนสอนไม่เป็นครับเน้นคนทำไม่เป็น คนที่เข้า Discord มาแล้วกรุณามา คุยด้วยนะพอดี เหงา ใน Discord เหงามากเลย
ใช่ใช่ Discord ตอน
ก็ได้จะพอ
Discord เทปกาต้อนรับเลย Discord เทปต้อนรับ Discord เทปกาต้อนรับมากเลยครับ
ไม่ใช่ Discord พี่เหรอ
มาคุยกันก็ได้
ดิสคอร์ดผมสี่วิชาขอก่อนเด้
กดเปิด โอเค โอเค น้องชุย กดเปิดนะ แล้วก็รอ เครื่องผมมันช้า ผมไม่มีบั๊กนะ กดสีฟ้าๆตรงนี้ กดไป กดดำเนินการต่อ ของผมเป็นภาษาไทย ใครไม่ใช่ภาษาไทยก็กดตามได้ อนุญาต อนุญาต แล้วก็อนุญาต กำลังรอโหลดความพร้อม รอ แค่นั้น
โอ้โห โอ้ ไม่เสียงสองครับผมเล่นเรื่องปืน
ว่าไง
กดเริ่ม
เออ
วิธีสอนนี้ผมไปเอามาจาก Arceus X นะ ไม่ต้องสนใจ กดสีฟ้า เพิ่มไปยังแอปนี้ ยอมรับ กด แล้วก็กดเนี่ย เพิ่มแอป แล้วก็ไปเลือก Roblox 2.0.9 ของผมไม่เป็นบั๊กของผมจะสอนนิดนิดหน่อยนิดนิดนึง ผมสอนแค่ให้น้องๆเข้าได้ เลือกเสร็จแล้วเราก็จะมาอยู่ในหน้านี้ กดไปที่ Roblox กดดำเนิน กดให้อนุญาต อนุญาต แล้วก็ให้อนุญาต แล้วก็อนุญาต
Hey bro, what something? I am and Michael and here.
bro. No, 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 I just speak English. No, no, no.
You
<laughs> ยีด
ที่ของเขา
น่ากลัว
okay ครับ
น่ากลัว น่ากลัว
And no name. No name.
ฮัลโหลครับ
I am where are you from?
น่ากลัว น่ากลัว
Where are you from?
อย่าไปสนใจครับลินจากช่องพี่บอย บอยแคปเปอร์
เออ ช่างมันเถอะ สวัสดีครับ ไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรทำแล้วก็
รอ <coughs> เนื่องจากเครื่องผมช้ามันเลยรอนาน เครื่องใครเร็วก็จะแป๊บเดียว ถ้าทำตามผม
มิยากิไปไหนอะ
มันจะแก้บั๊กตอนที่เราเล่นไม่ได้ ถ้าทำตามผม
กี่บิตครับทุกคนมีกี่บิตครับทุกคน
กี่หมื่นเอาแล้ว
สวัสดีครับ
ยังไม่ได้เมินครับ ผมแค่มาถ่ายคลิปอยู่ครับ
โอเคครับ
<laughs> เกินไปนะครับ
เดี๋ยวเข้าที่ผู้คุมหน่อยดิเทพเก้าทำไมถึงตั้งชื่อนี้ว่าเทพเก้าครับ
มันกาวครับ มันเลยเป็นเทพ
โอเคครับ วันนี้จะมารีวิวดิส คุยไปดูกดดิสคอร์ดเทพเก้ากันนะครับผม ดิสคอร์ดนะครับผมนัดโรสนะครับ
แล้วก็กดวาดบนแอปอื่น
กฎและกติกาหลักของดิสคอร์ดเทพเก้านะครับผมหนึ่งห้ามเข้ามาเกรียน
ติ๊ก กดกลับ มันก็จะเด้งไปหน้าที่แล้วก่อนที่เราจะกดเข้ามา Discord
ต้องระวังครับห้ามเข้ามา
แล้วก่อน <laughs> ที่เราจะกดเข้าไป
อันนี้ตั้งใหม่นะครับ
Arceus X 2.0.9 เห็นไหมจะเด้งมาหน้านี้
ตั้งใหม่นะครับ
แล้วเราก็กดเข้าไปในเกม
อ๋อเดี๋ยว
กดเข้าไปในเกม
welcome นะครับ welcome นะครับผมมา
ทำปกเล่นเลย คนไหนที่มีบั๊กนะ
นะครับผมมาดูที่พูดคุยแนะนำตัวบ้างครับ นำตัวครับลบ IND ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตั้งไปทำไมนะครับผม ในเมื่อ
แล้วเขาไปแต่ว่า
เมื่อทำ
เครื่องผมเนื่องจาก
ถ้าได้แล้วถ้า แค่เขียนแนะนำตัวแล้วจะให้ยศสมาชิกมาครับ
แล้ว
ถ้าเขียนเสร็จแล้วเนี่ยปัญหาแบบเนี้ยปัญหาแบบเนี้ย
อ๋อโอเคครับ
ปัญหาที่เราเป็นแบบนี้มันจะหาย
แล้วเป็น
ปัญหาที่เราเป็นแบบนี้หาย
ลบ IND ครับทำไม
แต่ถ้าใครตามไม่ทันก็
อย่า
สโลคลิปดูเอานะ
ไม่เพราะอะไร ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ
ผมจะ ผมเอามาสอนเผื่อคนที่ไม่รู้ไง คนที่อยากรู้วิธีการแก้ คนที่มีบั๊กเท่านั้นนะทำอ่ะเพราะว่าผมไม่มีบั๊กผมเลย
เย้
ไม่ค่อยตอนแรกว่าจะมาสอนตั้งแต่มันเป็นแล้วอ่ะแต่ว่าผมไม่มีบั๊กไง
เราไปสามคนดิ
ก็เลยไม่ได้มาสอน
แล้วใน
มันไม่ว่างด้วยตอนแรกอ่ะที่มันเป็น
ต่อไปที่เราจะเห็นก็คือ
ผมเห็นเขา Arceus X สอนละ
ของผมเนี่ย
ผมก็เลยยังไม่ได้มาสอน
ติดตามนะครับตัวสำเร็จนะ
เห็นไหมแอปก็จะเป็นซองแบบนี้ เดี๋ยวผมไปพาไปดูแอป <coughs> พิมพ์ไปตามนี้เลยเนี่ยพิมพ์ไปตามนี้
บอลรีบลง
หยอกเล่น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  นะครับหยอก
แล้วก็ติดตั้ง2แอปนี้เห็นไหมที่ผมติดตั้งอยู่2แอปนี้เลย
ต่อไปนี้จะพาแบบว่า
วงกลมอยู่เนี่ย 2แอปนี้เลย ติดตั้ง
ทำไมตัวไปถึงมาเป็นหน้าเวลครับ
แต่เรากดเข้าไปในแอปนี้นะ
โอ้
เราต้องกดใช้แอปนี้กดเปิดแอปนี้แล้วก็
ปาร์ตี้แรง อะไรเนี่ย
ทำตามขั้นตอนที่ผมสอนแล้วโอเค
เรียบร้อย
ก็เรื่องแจกรหัสก็
มาดูที่โปรโมท Discord ครับผม Discord พี่ชาย
น่าจะอีกนานอยู่เพราะว่าเพิ่งเวล
ที่ช่องสำหรับ
1,800แล้วก็มี
ผม
ทูชิตะมั้ง ทูชิตะเอ้ยไม่ใช่ดิน่าจะมีซูซุยโอเคนะครับก็เจอกันคลิปต่อไปคลิปต่อไปน่าจะเป็น
ทำไม
Blox Fruits แหละ ไม่รู้สิ
เนี่ย
อาจจะแบกดันก็ได้อะ
เอ้
ใครที่อยากให้แบกดันก็
ยลูกผมครับลูกผมครับลูก
ไม่รู้สิว่าจะทำอะไรต่อคลิปต่อไปก็รอดูแล้วกันก็ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ
ผมครับ อยู่ทั้งหมด7 คนครับ
เข้า Discord ตัวเองแป๊บนึง
ลูกครับลูก
อ๋อลูกอายุ16แล้วคุณอายุเท่าไหร่
อยากรู้ไหม
เขาคุยกันอยู่ครับ <laughs> เข้ามาคุยกันได้นะเพราะว่า Discord โคตรเหงาเลย มีแค่กลุ่มนี้แหละที่จะเข้ามาคุยเพราะว่า
ผมอายุ
ตระกูลเดียวกันอ่ะใครที่อยากเป็นตระกูลคุงก็
ครับ
จริงๆนะไม่งั้นน่าจะเป็น
ขอเข้าตระกูลได้
เขาอะ
เดี๋ยวจะพา สอบถามอะไรก็สอบถามใน Discord เอานะเพราะว่าในคอมเมนต์ผมไม่ค่อยมีเวลากดเข้าใน YouTube อ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราแอดเข้าไปเลยนะครับ
ผมฟาร์มไก่ตันแจกอยู่ โอเคนะครับ
ตัวทีพอดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ รักทุกคนในรัก FC ทุกคนใน YouTube นะครับ